มาแล้วกับ iOS สิบหกจุดสอง นะครับ เรียกว่าเป็นตัวเต็ม เปิดให้ใช้งานหรือเปิดให้ดาวน์โหลดกันแล้วนะครับผม สำหรับคนที่ใช้ iPhone รุ่นใหม่ๆนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง แล้วก็ iPhone รุ่นเก่านะครับ อาจจะไม่ได้รองรับฟีเจอร์ใหม่ๆบางรุ่นนะทุกคน แต่ถ้าเป็น iPhone สิบสี่ Pro Max จะมีฟีเจอร์หลักๆเลยก็คือฟีเจอร์ Freeform นะครับ ถ้าเป็น iPhone รุ่นที่รองรับ iOS สิบหก ขึ้นไปก็จะเป็น iPhone แปด นะครับ จนถึง สิบสี่ Pro Max นะครับ รุ่นล่าสุดนะครับผม เพราะเสียดาย iPhone เจ็ด กับ เจ็ด Plus แล้วก็ iPhone หก เอส ที่ไม่รองรับอัปเดต iOS สิบหก แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวมาสอนวิธีการอัปเดต แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆ มีอะไรบ้างนะครับ กับ ห้า ฟีเจอร์เด่นๆ แล้วกัน มาดู ห้า ฟีเจอร์เด่นๆ บน iOS สิบหกจุดสอง ตัวเต็มนะครับ ก็จะเป็น Apple Music Sync ก็คือสามารถร้องเพลงคาราโอเกะ บนมีเนื้อเพลงได้บนแอป Music นะครับ ร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะครับผม นี่เลย แต่ว่าอาจจะมีภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะนะ แต่บางเพลงอ่ะมันต้องขึ้นอยู่กับเพลงด้วย ที่เราโหลดมามันมีเนื้อเพลงคาราโอเกะหรือเปล่านะครับ แล้วก็การ สอง ก็คือการปกป้องขั้นสูงนะครับบน iCloud นะครับ แล้วก็ AirDrop สามารถเลือกที่เป็นแบบ สิบ นาทีได้สำหรับคนที่แบบกดส่งแบบมั่วๆเหมือนผมนะบางทีกดส่งมันขึ้น iPhone รุ่นเหมือนชื่อเหมือนกันเลย กดส่งมั่วไปก็มีนะครับ เราสามารถที่แบบเลือกเป็น สิบ นาทีได้นะครับ แล้วก็ Always on Display จะรองรับสำหรับ สิบสี่ Pro แล้วก็ สิบสี่ Pro Max นะครับ ปรับหน้าจอตลอดเวลาตรงนี้ได้นะครับ การแจ้งเตือนต่างๆ แล้วก็หลักๆก็จะเป็น Freeform ที่เป็นแอปเด่นขึ้นมานะครับ คล้ายๆแอป Note หรือแอป วาดรูปประมาณนี้ทุกคน ก็ ฟีเจอร์หลักๆ เด่นๆ ก็จะมีประมาณนี้เลย วิธีอัปเดตล่าสุดทุกวันนี้แทบจะอัปเดตได้ง่ายมาก ไม่ต้องใช้คอมเลย แล้วก็อัปเดตผ่านเน็ต cellular ให้เราเปิดเน็ตกันก่อนนะครับ เชื่อมต่อเน็ต cellular กันก่อนเลยนะครับผม แอปการตั้งค่านะครับผม มาที่ทั่วไปนะครับ รายการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ให้เราเปิดรายการอัปเดตอัตโนมัติไว้ทั้งหมดเลย แล้วก็แบตเตอรี่ต้องมีไม่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ หรือชาร์จไปด้วยเวลาเราอัปเดต ซึ่งถ้าเป็น iOS สิบหก หรือ iOS รุ่นใหม่ๆนะครับ หรือ iPhone รุ่นใหม่ๆนะครับ จะสามารถที่จะอัปเดตผ่านเน็ต cellular ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปปรับวันที่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ก็จะขึ้นตัวหนังสือสีน้ำเงินดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งให้เราเลย ไฟล์จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองเก้า กิกนะครับผมของ iPhone สิบสี่ Pro Max เครื่องที่ผมเอามาทำให้ดู เมื่อกดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เราเลือกดาวน์โหลดผ่าน cellular นะครับ ก็ให้เราเลือกดาวน์โหลดผ่าน cellular ได้เลยนะครับผม ก็เป็นวิธีแบบง่ายๆนะ ไม่ต้องไปใช้คอมดาวน์โหลดหรือดาวเกรดผ่าน iTunes ส่วนใครที่ ตัวติดตั้งตัว beta มาก่อนนะครับ ก็ให้ไปลบโปรไฟล์ออกนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์เกรดผ่านโปรแกรม iTunes ผ่านคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใครที่ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จแล้ว หรือลองใช้งานแล้วมีปัญหา หรือมีฟีเจอร์อะไรนะครับ หรือสามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปหรือคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมเองก็ต้องไปลองใช้สัก สองสาม วันดูก่อนนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรไหมแบตอึดไหมนะครับ ถ้าเป็น iPhone แปด เนี่ยนะครับผมมันจะไม่มีฟีเจอร์ Freeform นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์บางอย่างจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวผมลองอัปเดตกับ iOS iPhone สิบสี่ Pro Max ให้ดูแล้วกัน เพราะตัว iPhone แปด เนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บ iOS สิบห้า ไว้ไว้ไปทำคลิป jailbreak อีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันมีวิธีการ jailbreak แล้ว ส่วนอย่างอื่นหรือบั๊กปัญหานะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ มันอึดมันอึดเพิ่มขึ้นไหม เท่าที่ผมได้ลองใช้ สิบสี่ Pro Max มาสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ หนึ่งก็คือในเรื่องของหน้าจอ การสัมผัสหน้าจอหรือตัวเครื่องจะลื่นไหลขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็ smooth เพิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็อย่างที่สอง ในหน้าจอเนี่ยหลักๆ ก็จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันตัว Freeform นะครับ อย่างเป็นแอปคล้ายๆแอปโน้ตแอปตกแต่งแอปคล้ายๆ เขาบอกว่ามันเป็นแอปใน รวมความคิดสร้างสรรค์ก็คือ คล้ายๆมันมันจะเป็นคล้ายๆแอปโน้ตแอปวาดรูปอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามีพวกอะไรให้เราปรับแต่งค่อนข้างเยอะ แบตเตอรี่นะครับ เราต้องไปดูว่าเราใช้งานไปกี่ชั่วโมงด้วยนะ ใครที่ต้องการอยากจะให้แบตอึด เพราะ iOS ตัวใหม่ๆเนี่ยนะครับ มันจะใช้ฟีเจอร์เพิ่มมากขึ้น มันจะมีฟีเจอร์หรือแอปพลิเคชันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งมันทำให้ตัวเครื่องของ iPhone รุ่นเก่าๆ หรือรุ่นใหม่ๆเนี่ย มันใช้ทรัพยากรเพิ่มมากขึ้น แล้วก็กินแบตเตอรี่เพิ่มเยอะขึ้นนะครับ อาจจะทำให้มันแบตลดไวเพิ่มมากขึ้นมากกว่าในแต่ละ iOS แต่ถามว่า มันก็ขึ้นอยู่ที่เราใช้งานด้วยนะครับ ถ้าใช้งานทั่ว ทั่วไปแบบนี้อาจจะไม่ได้กินแบตเตอรี่เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ นะครับ แบตมันก็ถือว่าอึดอยู่ แต่ว่าถ้าเราอย่างเปิดกล้องนะครับ ถ้าเป็น iPhone รุ่นใหม่ๆเนี่ยเปิดกล้องแค่ไม่กี่นาทีก็กินแบตเตอรี่ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ หรือว่าเวลาเราเล่นเกมแบบนี้นะครับ ก็ต้องไปดูที่การใช้งาน บางคนใช้งานแบบวันหนึ่ง แปดเก้า ชั่วโมงแบบนี้ มันก็กินแบตเตอรี่อยู่แล้วทุกคน แต่ถ้าใช้งาน สองสาม ชั่วโมงต่อวันมันก็อยู่ได้แบบอึดๆนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้ง iOS สิบหกจุดสอง นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลย ซึ่งสามารถที่จะโหลดผ่าน cellular มือถือได้ง่ายขึ้นนะครับ เพียงแค่เรากดเลือกเป็น cellular นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆ ห้า ฟีเจอร์เด่นๆละกัน ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนการใช้งานอย่างอื่นเดี๋ยวผมต้องไปลองใช้งานดูก่อนนะ เพราะว่ามันต้องลองใช้สัก สามสี่ วันหรืออาทิตย์หนึ่งขึ้นนะครับ ถึงจะรู้ว่ามันมีบั๊กหรือปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่ผมไปดูคนที่ในกลุ่มนะเขาบอกว่าเครื่องมันค้างอัปเดตไม่ผ่าน แล้วก็ แบตมันลดไวซึ่งมันก็ปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะ iOS สิบหก หรือ iOS รุ่นใหม่ๆ สิบหกจุดสอง แบบนี้นะครับ มันมีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นแอปพลิเคชันหลาย ๆ ตัว มันปรับปรุง interface เพิ่มมากขึ้น มันก็ทำให้กินแบตเตอรี่เพิ่มมากขึ้นประมาณนี้นะครับผม